แก้ว สวัสดีนะคะพบกับพานควายมอสควาญหญิงของเรานะคะพลายมอสควาญหญิงตอนนี้วันนี้พี่มอสมาทำอะไรนะคะพี่มอสมาปั่นกันเท กันเทน้ำแม่ควานแตกสองที่ ก็ก็ก็ หมดเยอะหมดเยอะ ชาวนาลำบากเวลาทำนาเราต้องดูน้ำ ถ้าน้ำ คันเทแตกหรือน้ำไหลไปหมด ข้าวก็จะไม่เกิดไม่ขึ้นเนาะเราก็ต้องปั่นกันเทไว้เพื่อรับรองน้ำ เมื่อวานไม่ได้มาดูนะคะเมื่อวาน เมื่อคืนก็ฝนตกหนัก มาเช้านี้ก็แตกนะคะสองที่ อันนี้ก็ปั่นเป็นที่เรียบร้อยนะคะโชคดีที่ยังมีดินตรงนี้นะคะปั่น เดี๋ยวเราจะขุดดินจากตรงนี้นะคะไปลงที่นู่น เราจะใช้ดินจากที่ตรงนี้นะคะเพื่อไปลงคันเทตรงนู้นนะคะไป
Hu
ถ้าไม่ปั่นเราก็จะไม่ได้เกี่ยวค่ะข้าวนี่ ทีนี้ฝนดีดีทีนี้ ฝนดีจนแบบว่า คันเทแตก เราต้องเอาไม้ขั้นนะคะกันดินมันมันเลน กันดินมันไหล ส่วนตรงนี้เราก็ต้องเอาดินขึ้นมาสูงนะคะกว่าที่เก่าไม่งั้นน้ำไม่อยู่เหมือนเดิม เราก็จะไปเอาดินจากตรงนั้น มาลงตรงนี้ให้มันเต็ม ไป อันนี้เห็นเพื่อนบ้านข้างนาเข้ามาเลยให้เขามาถือคลิปให้ ให้เขามาถือคลิปให้ จะได้ถ่ายคลิป การทำนา การทำนาซึ่งแสนจะยากลำบากแต่ข้าวไม่มีราคา ปุ๋ยก็แพงค่ะปีนี้ปุ๋ยแพง นี่เราหว่านปุ๋ยไปแล้วรอบนึงนะคะได้ขนาดนี้ ต้องเอาปุ๋ยมาลงอีกรอบนึง ถึงจะได้ สมัยก่อนเนาะคนแก่เขาพาทำอย่างนี้เลย โชคดีนะมีดินตรงเนี้ย นู่นยังลุ้นกันแทใหญ่นู่นถ้าแตกลงมาก็
เรียบร้อย
เรียบร้อย <laughs> ปีที่แล้วแตก ท่วมหัวดีมาแตกช่วงที่ข้าวตั้งท้องแล้วเนาะ ก็เลยปล่อยเลย ได้เกี่ยวมั่งไม่ได้เกี่ยวมั่งเอาไป แต่ในปีนี้ข้าวยังไม่ได้ตั้งท้องเลยเราต้องปั่นไว้ก่อน นี่กว่าจะเต็มรูนี้ก็ เพื่อนข้างนามาตัดหญ้าพอดีบอกมามาถ่ายคลิปให้หน่อย <laughs> ขอบคุณหลายๆ เราก็จะปั่นไปเรื่อยๆจนกว่าตรงนี้จะเต็มนะคะ ทุกเช้าเราต้องพยายามมาดูเดินดูคันแทนา ต้องดูช่วงที่ มันกำลังรั่วกำลังซึมมันจะได้ไม่แตกเยอะ ถ้าเราไม่เดินบ่อยๆ ถ้าเราไม่เดินดูบ่อยๆเวลามันแตกขึ้นมามันก็ น้ำไหลทุกวันทุกวันเนาะ มันก็จะเซาะจะเซาะ วันนี้แม่ควานก็ต้องปั่นตรงนี้ให้มันเต็มก่อนนะคะนี่ เราต้องเอาให้สูงนะคะกว่าระดับเก่าไม่งั้นน้ำไม่อยู่ เราก็จะทำเป็นปากน้ำให้น้ำเดินด้วยนะคะพอดี น่าจะเป็นรูหนูนะคะนี่ เป็นรูหนูเซาะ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  เรามองไม่เห็นเรามาดูไม่ทัน เพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้มาค่ะเมื่อวานหมดแต่ไปร่อนหญ้าให้พี่มด ตอนแรกก็ว่าจะมาดูอยู่ค่ะ พอร่อนหญ้าแล้วมันก็ค่ำมืดไม่มีเวลามาพอกลางคืนมานะคะฝนตกหนักอีก เช้ามาก็นี่เลย สองที่เลยค่ะนี่ ก็ปั่นเสร็จไปแล้วที่นึงนะคะพอดี เราโชคดีเรามี ดินจากที่ตรงนี้นะคะปั่นแล้วก็ หิ้วกลับมาใส่ตรงนี้ ถ้าเป็นแดกคันถ้าเป็นแตกคันแทใหญ่นู่นนะคะตายเลยนะคะท่วมหัวนูนคันแทใหญ่ ปีที่แล้วแตกนะคะแตกช่วงที่ ข้าวกำลังตั้งท้อง แม่ควานก็ไม่ได้ปั่นหรอกค่ะเพราะว่าโอ้โห ช้างลงไปนอนได้ค่ะเลยไม่ได้ปั่น ปล่อยทิ้งเลย ก็ไม่ได้เกี่ยวค่ะที่ตรงนั้น เดี๋ยวเราไป เอาดินต่อนะคะเพื่อที่จะให้มันเต็มตรงนี้ ส่วนพี่มดก็รอไปก่อน เดี๋ยวแม่ควานปั่นคันแทก่อนเด้อลูกเด้อ ป่านนี้ชะเง้อคอรอแม่แล้วแหละพี่มดเดี๋ยวรอแป๊บนึง โอ้ยมด ก็เอาเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับคันแทแตกตรงนี้ ก็จะปั่นไว้ขนาดนี้ มันก็จะอยู่อยู่ค่ะนี่ อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่อยู่นะลูกอย่าแตก เหนื่อยนะลูกเหนื่อยนะลูกอย่าแตกเด้อ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปเดินดูที่อื่นอีกนะคะนี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วสองหลุม ไปดูที่อื่นอีกนะคะเผื่อมันจะแตกอีก อืม น่าจะอยู่อยู่เนาะคันเทเนาะจะแตกเด้อถ้าเราไม่ปั่นเราก็จะไม่ได้เกี่ยวข้าวนะคะนี่ ตอนนี้แม่ควานก็กำลังเดินสำรวจนะคะดูว่าตรงไหนรั่วตรงไหน น้ำมันออกมั่งนะคะเราจะได้จัดการ ปะไว้ถ้าเราไม่เห็นนะคะเมื่อเช้าแตกแน่นอน อันนี้ก็เป็นท่อนะคะที่เราฝังไว้ แต่ถ้าน้ำมาหนักๆท่อมันก็จะไหลไม่ทัน จะทำให้คันเท ที่ขั้น คันเทนาแตก ถ้าน้ำเยอะมากๆนะคะคันเทนาก็เอาน้ำไม่อยู่ รู้สึกว่าตรงนั้นก็จะอันตรายนะคะนี่ เนี่ยตรงนี้นะคะอันตรายแล้วนะคะนี่เดี๋ยวแม่ควานจะทำการ เอาดินขึ้นมาไว้ ถ้าคันเทนี้แตกนะคะเสร็จเลย เพราะว่าคันเทนี้ท่วมหัวค่ะนี่ ท่วมพี่มอสเลยค่ะนี่คันเทนี้ ดูว่ารู้สึกว่าตรงนี้น่าจะอันตรายนะคะนี่นิ่มๆนุ่มๆนุ่มๆ ปีที่แล้วตรงนี้แตก แตกแบบว่าท่วมหัวเลย แม่ควานก็ไม่ได้ปั่นหรอกค่ะปล่อยนะคะทิ้งเลย เพราะว่าปั่นไม่ไหว ปีนี้ก็น่าจะน่าจะไปแล้วค่ะนี่กำดินกำลัง ทรุดลง คันแทนี้สูงมากค่ะเพราะว่านา นาเป็นนาโนนโนนนาขั้นบันได ถ้าน้ำมันรั่วมันซึมมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะนี่จะมีรอยน้ำ ต้นข้าวก็จะเป็นต้นสีดำๆจะมีรอยน้ำ เราก็เดินตามดูเลยนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าไม่รั่วก็แตกนะคะคันเทนาแม่ควาน เดี๋ยวจะได้เอาปุ๋ยมาลงอีกรอบค่ะนี่เพราะว่าถ้าไม่ปุ๋ยลง สงสัยจะไม่ได้กินนะคะนนเหลืองแล้ว ชีวิตชาวนาก็ลำบากนะคะนี่กว่าจะได้เมล็ดข้าวออกมา พอข้าวออกมาข้าวก็ไม่มีราคาอีก แต่เราก็ต้องทำนะคะเพราะว่าเราเป็นชีพอาชีพทำนา นี่ค่ะแม่ควานก็ เอายางนะคะ มาลองไว้เพื่อให้น้ำมันไหล ถ้าไม่ยางลงน้ำไหลทุกวันทุกวันมันก็จะเซาะนะคะ ดินดินทรายด้วยนะคะ แตกทุกปีนะคะ นี่ปากน้ำเขาเรียกว่าปากน้ำเปิดให้น้ำไหล เราไม่พยายามเก็บน้ำไว้เยอะนะคะ ถ้าไม่งั้นคันแทจะแตก อันนี้ไม่ต้องลงค่ะ เพราะว่ามันมีหญ้าเยอะอยู่แล้วไม่ต้องลง น้ำก็จะไหลไปกับหญ้านะคะ นี่เริ่มสุดแล้วเริ่มสุดแล้ว เริ่มสุดนี่แล้ว เพราะว่า นานี้มันแตกมาจากนาข้างบนค่ะ ก็เลยเยอะ ก็ฝากเมตตานะคะ ช่วยติดตามกดแชร์กดไลค์นะคะ กดซับให้กับเราด้วยนะคะ กดเป็นกำลังใจนะคะ คนละหนึ่งซับ ก็มีค่านะคะสำหรับ พลายมดควานหญิงนะคะนู่นนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะไป จัดการคันแทท่วมหัวก่อนค่ะนั่น ดูเหมือนเหมือนจะเหมือนจะแตกเลยค่ะนี่ ก็ฝากเมตตานะคะ ขอฝาก พลายมดควานหญิงนะคะ ส่วนคลิปนี้แม่ควานก็จะขอนะคะ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปปั่นคันแทต่อนะคะ สวัสดีค่ะ